บริษัทยอเกอร์เทรดแอนด์มาร์เก็ตติ้งเซอร์วิสและบริษัท Worldex จี อี ซี จำกัด กำหนดจัดงาน Intelligence Asia Thailand สองพันยี่สิบสี่ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่สำหรับบริษัทที่ต้องการขยายธุรกิจในประเทศไทย โดยจะได้พบกับผู้แสดงสินค้า สองร้อยสาม รายจาก สิบสี่ ประเทศและภูมิภาค ซึ่งผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอุตสาหกรรม PCB และบริษัทต่างๆ ผ่านกิจกรรมภายในงาน และยังสามารถพูดคุยสอบถามได้โดยตรง วัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนผู้บริหารระดับสูงของบริษัทที่ยินดีลงทุนหรือลงทุนในประเทศไทย ให้เข้าใจกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับแรงงานไทย และแลกเปลี่ยนประเด็นด้านแรงงานของแต่ละบริษัท ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Intelligence Asia Thailand ค่ะ
ครับก็งาน Intelligent Asia สองพันยี่สิบสี่ นี่จริงๆเป็นงานใหญ่นะครับที่ปกติก็จะจัดอยู่ในภูมิภาคอื่น แต่ว่าในนี่เป็นครั้งแรกที่จัดในอาเซียน แล้วก็เป็นครั้งแรกก็มาจัดในประเทศไทย ซึ่งก็ต้องบอกว่างานงานอันนี้ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของเอ่อของที่เป็นไฮเทคทั้งหมดนะครับเซมิคอนดักเตอร์ PCB ต่างๆ ซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ทางรัฐบาลพยายามจะผลักดันให้มีการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมเดิมของเราไปสู่อุตสาหกรรมที่มีความก้าวหน้าในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็ก็พวกเราก็ดีใจที่วันนี้มีมีงานนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็คนที่มาร่วมงานก็มีอยู่ สามร้อย บูธซึ่งก็เป็นบริษัทชั้นนำทั้งนั้นนะครับที่ทำเรื่องของระดับโลก ก็ต้องเรียนว่าตัวอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เองปีนี้ก็มีการลงทุนที่ที่ดีมีแนวโน้มทั้งเรื่องของของ PCB เอง ซึ่งก็จะมีผู้ลงทุนรายใหญ่ ๆ เข้ามาในประเทศไทย ก็มีการเปลี่ยนผ่านให้ยกระดับของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมไฟฟ้าในประเทศที่ก้าวไปข้างหน้าได้ ก็ PCB ก็ต้องเรียนว่ามันเป็นพื้นฐานนะฮะที่ที่เราจะก้าวต่อในเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เรื่องสินค้าต่างๆ ที่เป็นสินค้าปลายน้ำอุตสาหกรรมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ปลายน้ำเพราะงั้นก็อันนี้ก็เป็นการ kick off ที่ดีของของการลงทุนในประเทศไทยในอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับครับก็ต้องเรียนว่าอันแรกคือเป็นเป้าสำคัญของของรัฐบาลที่ที่จะเดินไปในในทิศทางนี้ ส่วนเรื่องของของภูมิศาสตร์เรื่องของการเตรียมพื้นที่ของเราก็เป็นเป็นไปได้ด้วยดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ถ้า อี อี ซี เองก็ท่านท่านเลขาท่านก็ก็กรุณามามาร่วมงานกำลังชมบูธอยู่ว่ามีมีอะไรที่การลงทุนต่างๆ ที่เราสามารถช่วยได้ในเรื่องพื้นที่เราดี เรื่องของการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเรื่องเรื่องของคน ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเราก็มีโปรแกรมในการพัฒนาเรื่องคนต่างๆนะครับที่มีมหาวิทยาลัยดึงเด็กนักเรียนที่อยู่ในประมาณปี สาม ปี สี่ เข้ามาร่วมกับบริษัทต่างๆ ซึ่งก็ก็ได้มีการคุยกันกับทางผู้ลงทุนนะครับ ว่าอยากจะให้เขาเข้ามาร่วมมือกับเราด้วยเหมือนกัน ซึ่งอาจจะทำให้มีการดึงนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยก่อนที่จะจบเข้ามาทำงานในในงานใน โรงงานที่เป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับรวมถึงการส่งไป train ที่ในต่างประเทศด้วยพร้อมกันนี้เราก็จะมีเรื่องของตัวสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับที่สามารถร่วมมือซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการร่วมมือกับหลายๆบริษัทขนาดใหญ่ที่อยากจะได้มีการรับรองคุณคุณวุฒิวิชาชีพฝีมือแรงงานต่างๆให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมของเขาซึ่งมันงั้นเรื่องคนไปได้เรื่องของการเตรียมพื้นที่เราก็มีความพร้อมทั้งการนิคมอุตสาหกรรมนะครับทั้ง อี อี ซี ต่างๆมีความพร้อมสิทธิประโยชน์ที่เราทัดเทียมคู่แข่งในในในภูมิภาคในที่นี่นะครับรวมทั้งอุตสาหกรรมที่รองรับข้างหลังทั้งเรื่องของ อี วี ทั้งเรื่องของ Smart Electronics ต่างๆที่เป็นเป้าหลักของของรัฐบาลด้วยเหมือนกันซึ่งเรามีความก้าวหน้าอย่างกรณีของเรื่อง อี วี เองเนี่ยก็ไปได้ไปได้ดีนะครับซึ่ง อี วี เองข้างหลังเนี่ยต้องมีอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในลักษณะนี้ที่เป็นตัวรองรับ โอ้ชั้นนำเลยครับชั้นนำเลยครับใน
ใจ ที่จะเข้ามาเป็น
ครับไต้หวันเก่งมากเรื่องนี้จริงๆหลายๆอย่างใดเรื่องอย่าง Foxconn ก็ระดับโลกซึ่งมีการจับมือกับปตทนะฮะก็เข้ามาจับมือกันแล้วในอุตสาหกรรม อี วี มีการลงทุนขนาดใหญ่ๆเดี๋ยวคงจะเห็นค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆซึ่งก็บางอันยังเป็นความลับต้องอุบไว้ก่อนแต่ว่าก็ไต้หวันเองต้องบอกว่าในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ในในระดับสูงแบบนี้เนี่ยอยู่เบอร์ต้นๆของโลกครับ
อืม
พอมากเลยครับก็ก็เป็นสาเหตุที่ที่ตอนนี้งานงานที่ไม่เคยจัดในอาเซียนก็มาจัดในในภูมิภาคนี้แหละแล้วก็มาเริ่มที่ประเทศไทยซึ่งท่านเขาเขาเองเขาก็ตั้งใจที่จะมาลงทุนในประเทศเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ที่ได้หารือกันก็ก็มีแนวโน้มแบบที่ดีแบบนั้นซึ่งก็เชื่อว่าในในการรองรับการลงทุนจากไต้หวันเองทั้งในแง่ของรัฐบาลของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ จูงใจให้ แล้วก็รองรับในการลงทุนของของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่นี่ชั้นสูงแบบเยอะครับเยอะครับหลายๆเรื่องคงคงมันเป็นความลับทางธุรกิจนะเนาะคงอาจจะบอกไม่ได้แต่ว่าก็ก็มีมีหลายๆรายที่เริ่มเริ่มเปิดตัวเริ่มเริ่มมีแถลงข่าวออกมาบ้างแล้วว่าจะมีการลงทุนและก็ตัวเลขการลงทุนของนะครับผมคิดว่าความความพร้อมและก็อุตสาหกรรมต่อเนื่องของประเทศไทยก็เป็นจุดแข็งเรามีอุตสาหกรรมปลายน้ำที่แข็งแรงเรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่มากนะครับซึ่งก็ยังมีแนวโน้มที่ดีอย่างที่เรียนและรวมทั้งอุตสาหกรรมใหม่ๆที่รัฐบาลดึงเข้ามานะครับก็ทั้งเรื่องของ อี วี เองที่ที่รัฐบาลก็ผลักดันเต็มที่เนี่ยก็ก็จะเป็นตัวที่ที่ช่วย drive ให้ให้เดินด้วยเหมือนกันในขณะเดียวกันผมคิดว่าเรื่องของพื้นที่ก็มีมีมีผลซึ่งก็พื้นที่เองการเตรียมของพื้นที่ของประเทศไทยจะเห็นว่ามีการเปิดพื้นที่ใหม่ๆหลายๆที่ อี อี ซี เองก็มีความพร้อมมากแล้วเราก็ยังพูดถึงเรื่อง การทำภูมิภาคต่างๆให้มีความเข้มแข็งขึ้นซึ่งหลายๆส่วนของอิเล็กทรอนิกส์บางทีก็จะอยู่ในภูมิภาคที่อย่างภาคเหนือก็มีนะฮะมีบริษัทใหญ่ๆอยู่ในนิคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีครับซึ่งหลายๆส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มันพิสูจน์แล้วว่าการลงทุนในหลายๆจุดเนี่ยแล้วก็ความเชื่อมโยงกับตลาดแล้วก็การขนส่งสินค้าต่างๆไปได้ดีแล้วก็ในประเทศไทยเองก็มีนโยบายที่รองรับการลงทุนในลักษณะแบบนี้มีนโยบายสนับสนุนแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่พร้อมสำหรับการประกอบธุรกิจใน ครับก็คงอยากให้ท่านผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนะครับที่ที่อยู่ในหมวดนี้ทั้งผู้ประกอบการที่อยากจะหาธุรกิจ ผู้ประกอบการที่จะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยอยากจะให้เข้ามาชม รวมทั้งผู้สนใจจากมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะครับทั้งทั้งนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในสนใจในอุตสาหกรรมในที่จะมีธุรกิจต่อไปในหมวดนี้ อยากจะให้เข้ามาชม เพราะว่าผู้ที่มาออกออกร้านออกบูธที่นี่เนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมชั้นนำแล้วก็ ผู้ที่ออกออกบูธที่นี่อุตสาหกรรมชั้นนำเนี่ยไต้หวันเองก็เป็นผู้ที่ชั้นนำมากๆในเรื่องของ smart electronics เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เรื่องของ PCB ซึ่ง มาที่นี่ก็จะพบตัวจริงตัวจริงเสียงจริง ซึ่งการหารือการได้ข้อมูลต่างๆ ในการเป็นธุรกิจต่อก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่จะ อยากประกอบธุรกิจอยากมีธุรกิจด้านนี้ต่อไปก็อยากจะให้มาชมครับ